อาฟูเป็ดย่างสูตรต้นตำรับส่งตรงจากฮ่องกง วันนี้ฟิล์มมาเยือนย่านศรีวราค่ะทุกคน เจอร้านอาหารสไตล์จีนฮ่องกงที่เดินผ่านหน้าร้านก็หอมชวนน้ำลายไหลแล้วกับร้านอาฟูเป็ดย่าง ร้านเขามีบาร์บีคิวรวมมิตรแบบ สาม อย่างด้วยนะ มีเป็นเป็ดย่างเนื้อนุ่มฉ่ำๆหนังเป็ดกรุบกำลังดีเลยค่ะ ส่วนตัวหมูกรอบเป็นแบบสไตล์ฮ่องกงนะ ตัวหนังไม่ฟูมากแต่คงความกรอบนอกนุ่มในฉ่ำๆเลยค่ะ หมูแดงเป็นเนื้อหมูนุ่มๆไม่แข็งกระด้างถือว่าร้านเขาทำถึงมาก ราดน้ำซอสกลมกล่อมหวานเค็มมัน จนต้องยกนิ้วให้เลย ทั้ง สาม อย่างร้านใช้วิธีการย่างเอานะคะทุกคน ไม่เว้นแม้กระทั่งหมูกรอบเป็นสไตล์ฮ่องกงแท้ๆเลยจ้า ส่วนเมนูนี้เห็นแล้วโอ้โหเลยค่ะทุกคน กุ้งมังกรผัดบะหมี่ขิงต้นหอม กุ้งมังกรคือแบบตัวใหญ่มาก เนื้อกุ้งมังกรทอดกรอบๆกินกับเส้นหมี่แล้วเข้ากันมากรสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ปลาเก๋าแดงราดซีอิ๊วฮ่องกงเนื้อปลาคือละมุนมาก ราดด้วยซอสซีอิ๊วเข้มข้นแถมได้กลิ่นหอมๆของน้ำมันงาด้วย อันนี้โจ๊กไก่ฉีกฮ่องกงเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องลองค่ะ เนื้อโจ๊กละเอียดเนียนลื่นคอสุดๆ แถมเขาใส่เครื่องแน่นๆแบบนี้เลย นอกจากไก่ฉีกแล้วทางร้านใส่ไข่เยี่ยวม้าและเห็ดหอมเพิ่มความอร่อยด้วย ส่วนจานนี้เต้าหู้ทอดพริกเกลือ เป็นคั่วแบบแห้งนะคะ ไม่อมน้ำมันเลยรสแซ่บจัดจ้านตัดกับเต้าหู้ทอดนุ่มๆ เข้ากันลงตัวสุดๆค่ะ นอกจากเมนูอาหารแล้วก็ยังมีเมนูติ่มซำด้วยนะ ฟิล์มสั่งมาเป็นฮะเก๋าและขนมจีบกุ้งเป็นติ่มซำลูกโตๆแป้งบางไส้หนานุ่มทานกับจิ๊กโฉของทางร้านคือดีเวอร์ค่ะ และทางร้านเขาก็ยังมีชานมฮ่องกง เป็นชานมที่ถูกต้องมากค่ะ เข้มข้นหอมรสนุ่มละมุนลิ้น เทใส่น้ำแข็งเย็นๆ ชื่นใจสุดๆเลยค่ะร้านนี้พี่บอกเลยว่าถูกใจสายครอบครัวมาก อาหารหลากหลาย ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ทะเลต้มนึ่งทอดแกงมีหมดมาแบบครบๆเลย ใครสายกินห้ามพลาดเลยนะ ร้านอาฟูเป็ดย่างร้านอาหารสูตรฮ่องกงแท้ๆ ตั้งอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ถนนศรีวราราชพร้าว เก้าสิบสี่ เลยจ้า